สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดียามเช้าวันนี้นะคะ เช้าๆเลยนะคะ ตอนนี้ สวัสดีพี่โตค่ะ พี่โตซิลี่ฟู พี่ตาและพี่นุชนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆกลุ่ม เรารัก อะไรนะรักกันเพื่ออัลเลาะห์รักกันเพื่ออัลเลาะห์ยังจำชื่อกลุ่มไม่ค่อยแม่นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ซึ่งก็ อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันนะคะ รักกันเพื่ออัลเลาะห์นั่นเองนะคะ เรามาดูซิว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ กับ ของขวัญ เรียกว่าเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรของแทนใจอะนะคะ เป็นของขวัญแทนใจจากพี่โตนะคะ พี่โตซิลี่ฟูหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงพี่ตาลแล้วก็พี่นุชด้วยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย จะเก็บรักษาไว้อย่างดีทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นตำราเล่มแรกของเราในชีวิตอิสลามนะคะ ก็เป็นน้องใหม่ใจรักอัลเลาะห์นั่นเองนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นหนังสือสู่อิสลามสัจธรรมแห่งชีวิตนะคะ จากพี่โตของเราค่ะ พี่โตซิลิฟูนะคะ แล้วก็พี่ตาลแล้วก็พี่นุชนั่นเอง และคู่มือ โมอัลลัฟ มุสลิมใหม่นั่นเองค่ะ เรียกว่าเป็นมรดกของโลกก็ว่าได้เลยนะคะ จะเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยทีเดียว รวมไปถึงนะคะ พรมปูละหมาดนะคะ แล้วก็ ของฝากจากใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่โตขอบคุณมากๆนะคะ พี่ตาลและพี่นุชด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม ขอบคุณมากๆนะคะ จุ๊บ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 